เนื้อเรื่องภาคย่านเริงรมย์จะถูกทำเป็นแอนิเมชันแบบซีรีส์และยาวไปจนถึงเหตุการณ์หมู่บ้านช่างตีดาบ ซึ่งจะทำให้มี The Movie อย่างน้อยอีก2ภาค มาวิเคราะห์และสันนิษฐานไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ
คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ขอเชิญพับเสื้อ เฮ้ย พับผ้า เฮ้ย พับกบ เฮ้ย พบกับ เฮ้ย ถูกแล้วกับช่อง SAMURAI CHANNEL วันนี้มาพร้อมกับมุกตลกคาเฟ่ เพราะเราจะมาพูดถึงข้อสันนิษฐานว่าอนิเมะภาคต่อไป หรือเนื้อเรื่องภาคย่านเริงรมย์นั้น มีความเป็นไปได้ที่จะถูกสร้างเป็นอนิเมะซีซั่นใหม่ หรือจะถูกสร้างเป็นหนังโรงมากกว่ากัน แต่ว่าแม้คลิปนี้จะถูกทำเสร็จเมื่อ week ที่แล้วเพื่อตั้งใจที่จะลงในวันนี้ แต่ว่าในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ทางเว็บไซต์ jprime.jp ก็มีข่าวมาลงว่า ยังไม่ได้ทำ นั่นก็คือว่าทางเว็บไซต์ jprime.jp ออกมาเปิดเผยว่าเนื่องจาก KimetsuNoYaiba กลายเป็นเสาหลักเงินของญี่ปุ่นไปเสียแล้ว ดังนั้นถ้าทำเป็นอนิเมะซีรีส์ก็น่าจะได้ช่วง prime time ช่วงนาทีทองไปแน่ๆ ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับรายการทั่วไป เพราะอาจมีเด็กเล็กดูอยู่บ้าน แบบที่พ่อแม่ที่ออกไปทำงานยังกลับบ้านมาให้คำแนะนำไม่ทัน ซึ่งฉากถัดๆไปในย่านเริงรมย์ก็มีเนื้อหาที่อาจจะรุนแรงไปเสียหน่อย อีกทั้งอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของสปอนเซอร์เสียหายก็ได้ ดังนั้นจึงอยู่ในช่วงที่ถกเถียงกันว่าจะทำออกมาเป็นอนิเมะซีรีส์หรือ The Movie ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ หมายเหตุ คลิปนี้ถูกจัดทำขึ้นมาก่อนที่จะมีข่าวดังกล่าว ดังนั้นเนื้อหาข้างในกระผมจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่อยากให้ได้ฟังกันจนจบ เพราะกระผมจะเอาสรุปจากข่าวมาแปะตอนท้ายด้วย ว่าแล้วก็เชิญรับชมเรื่องราวที่กระผมทำไว้ได้เลยครับ ซึ่งถึงกระผมจะพยายามไม่สปอยส่วนสำคัญ แต่ก็จะมีการลำดับไทม์ไลน์กว้างๆไว้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสปอยนิดหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่อยากถูกสปอย ก็สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ แล้วกลับมาดูทีหลังได้นะครับ ส่วนใครที่พร้อมจะรับฟังข้อสันนิษฐานของกระผมแล้วล่ะก็ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ปลายปี 2020 มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาว่า KimetsuNoYaiba ภาคย่านเริงรมย์ที่เป็นเนื้อเรื่องต่อจากศึกรถไฟสู่นิรันดร์จะออกฉายในปี 2021 นี้ และข่าวจากวงในก็บอกว่าจะออกมาเป็น The Movie ว่าสั้น มันสิเป็นจังสั้นอีหลีตี มันจะเป็นไปได้จริงๆตามเสียงเล่าอ้างไหม มาวิเคราะห์และสันนิษฐานไปพร้อมๆกัน ตามความยาวของเนื้อเรื่องภาคนี้กันดีกว่าครับ แน่นอนว่าใครมีข้อคิดเห็นที่แตกต่าง ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาดูทางด้านเนื้อเรื่องโดยคร่าวๆ แบบไม่สปอยมากเกินไปของภาคย่านเริงรมย์กันดีกว่านะครับ หลังจากศึกรถไฟ อาคาสะก็ได้ไปแจ้งข่าวกับมุซัน แต่มุซันดูจะโกรธเอามากๆ ที่อาคาสะไม่สามารถกำจัดทันจิโร่ได้ แต่ไม่ได้ให้คำชื่นชมใดๆ กับการกำจัดเสาหลักเพลิง เรนโงคุเคียวจูโร่ ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่ามุซันไม่ได้ให้ค่ากับเหล่าเสาหลักเลย ไหนบอกว่าจะเล่าคร่าวๆไง ทางด้านของกลุ่มพิฆาตอสูร หลังจากที่พวกทันจิโร่ได้รับบาดเจ็บจากศึกรถไฟ ก็เข้ารับการกายภาพบำบัดที่คฤหาสน์ผีเสื้ออีกเช่นเคย แต่ทันจิโร่ได้ทำการหลบหนีไปที่บ้านเกิดของเรนโงคุ เพื่อสืบหาเรื่องฮิโนคามิคางูระ และนำคำสั่งเสียของเรนโงคุ พร้อมกับโกงดาบไปมอบให้กับครอบครัวเรนโงคุ แต่พ่อของเรนโงคุดูจะไม่ค่อยต้อนรับทันจิโร่สักเท่าไหร่ แต่ทว่าทางด้านเซนจูโร่น้องชายของเรนโงคุก็อ่อนโยนมากๆ และขอให้ทันจิโร่เป็นคนเก็บโก่งดาบของเรนโงคุไว้ วันเวลาผ่านไป 4 เดือน หลังจากการเสียชีวิตของเรนโงคุ ทุกคนที่รับการพักฟื้นร่างกายที่คฤหาสน์ผีเสื้อ ก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง พวกทันจิโร่ก็แยกย้ายกันไปทำภารกิจบ้าง วันหนึ่ง หลังจากที่ทันจิโร่ได้กลับมาจากการทำภารกิจคนเดียว ก็ได้เจอเข้ากับชายร่างสูง กล้ามโต ทำท่าทางเหมือนกับโจรลักพาตัวเด็ก ทันจิโร่จึงรีบตรงเข้าไปช่วย แต่จริงๆแล้ว เขาคืออุซุยเทนเงน เสาหลักเสียง ที่จะนำตัว ROE ไปทำภารกิจ แต่ทว่าดันโดนแก๊งผีเสื้อจิ๋วโจมตีต่างหาก ทันจิโร่จึงอาสาไปทำภารกิจแทน แล้วเรื่องก็จะดำเนินเข้าสู่ฉากที่หลายๆคนรอคอย นั่นก็คือ 3 ตัวละครเอก ทันจิโร่ อิโนสุเกะ และเซนอิสึ ปลอมตัวเป็นสาวน้อยโดยฝีมือของอุซุย เพื่อทำภารกิจสืบความลับจากย่านเริงรมย์ พร้อมตามหาบรรดาภรรยาของอุซุยที่หายไประหว่างการทำภารกิจ โดยทำการแฝงตัวเข้าไปเป็นเด็กฝึกในร้านต่างๆนั่นเอง ก็จะเป็นภาคที่ได้เห็นความหล่อเท่ หล่อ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 เท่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 หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่ของอุซุยเทนเงนเวอร์ชั่นปล่อยผม หล่อจนเซนอิสึคิดแค้นใจ ในความหล่อที่ทำให้มีภรรยาถึง3คน จนตัวเองแอบนึกถึงเขาอยู่บ่อยครั้ง เป็นที่มาของเรือลำนี้นี่เอง จากนั้นเราก็จะได้พบกับการต่อสู้ของเสาหลักกับอสูรข้างขึ้นเป็นศึกที่2 จะเป็นยังไง คงต้องรอติดตามชมกันแล้วล่ะครับ เรามาเริ่มดูจำนวนตอนของมังงะที่ถูกนำมาทำเป็นแอนิเมชันกันดีกว่าครับ KimetsuNoYaiba เวอร์ชันอนิเมะซีซั่นแรก ถูกทำออกมาทั้งหมด 26 ตอน ซึ่งเป็นเนื้อหาของมังงะ 53 ตอน หรือก็คือหนังสือการ์ตูนเล่มที่ 1-6 และแอนิเมชัน The Movie ดาบพิฆาตอสูรภาคศึกรถไฟสุนิรันดร์ที่ถูกนำมาทำเป็น The Movie ความยาว 2 ชั่วโมงนั้น ครอบคลุมเนื้อหาภายในมังงะไป 13 ตอน หรือก็คือหนังสือการ์ตูนช่วงเล่มที่ 7 จนถึงเล่มที่ 8 เกือบจะท้ายๆเล่ม แต่ว่าเนื้อหาภาคย่านเริงรมย์ในหนังสือการ์ตูนนั้น มีความยาวทั้งหมด 33 ตอนกันเลยทีเดียว ส่วนตัวกระผมคิดว่าจำนวน 33 ตอนนี้มันจะเยอะไปมากๆ ไม่น่าจะยัดเนื้อหาทั้งหมดให้อยู่ภายใน 2 ชั่วโมงได้ ถ้าเกิดมีการสร้างขึ้นมาจริงๆ อาจจะต้องแบ่งเป็น The Movie 2 ภาค ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นไปได้อีกเช่นกัน เพราะเนื้อหาทั้งหมดคงไม่น่าจะอัดลงไปได้ภายในเวลา 2 ชั่วโมง แต่ก็ไม่น่าที่จะยาวพอที่จะทำอนิเมะ 4 ชั่วโมงได้เช่นกัน อีกทั้งจะเป็น The Movie ครึ่งแรก และครึ่งหลังนำไปทำเป็นอนิเมะซีซั่นใหม่ ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเนื้อเรื่องช่วงแรกนั้นยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไร แล้วก็ไม่ได้มีฉากต่อสู้เท่าไหร่นัก ถึงจะสร้างออกมาเป็นหนังโรงไป ก็มีเสียวที่จะไม่ปังถล่มทลายเหมือนกับตอนศึกรถไฟสู่นิรันดร์ หรือถ้าจะแก้ปัญหาด้วยการเขียนบทใหม่เพิ่มเข้าไป ก็น่าจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เอามากๆ เพราะที่ผ่านมาลำดับของเนื้อเรื่องฉบับแอนิเมชันแทบจะเป็นไปตามมังงะเกือบ 100% จากข้อมูลส่วนนี้เรียกได้ว่าโอกาสที่จะเป็นไปตามเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ที่ว่าย่านเริงรมย์จะถูกสร้างเป็น The Movie ต่อ เลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยล่ะครับ จึงจะเป็นไปได้มากกว่าที่เนื้อเรื่องภาคย่านเริงรมย์จะถูกสร้างเป็นอนิเมะซีซั่นใหม่ แต่ทว่าถ้าจะทำเป็นซีซั่นใหม่ เพียงเนื้อเรื่องในภาคนี้ เท่ากับจะได้อนิเมะออกมาเพียง 12 ตอนเท่านั้น ซึ่งจริงๆ ก็ดูจะปกติดี แต่ถ้าดูจากที่ผ่านมาแล้วนั้น จะเห็นว่ากระแสของอนิเมะและหนังภาคโรงดีมากๆ ดังนั้นการที่จะทำภาคต่อออกมาเพียง 13 ตอน หรือซีซั่นเดียวนั้น ดูจะไปได้ไม่สุดทางสักเท่าไหร่ จึงค่อนข้างมีความเป็นไปได้ว่าอนิเมะภาคซีรีส์นั้นจะถูกสร้างออกมาด้วยความยาว 26 ตอนเหมือนภาคแรก ซึ่งนั่นหมายถึงจะต่อเนื้อหาของภาคหมู่บ้านตีดาบเข้าไปด้วย แต่ถ้าเรารวมเนื้อเรื่องของ2ภาคที่กล่าวไปแล้ว จะเป็นเนื้อหาในหนังสือการ์ตูนทั้งหมด 60 กว่าตอน ซึ่งถ้าเทียบ speed การทำอนิเมะแล้ว ก็น่าจะตกที่ประมาณ 30 ตอน หรือก็คือเกิน 2 ซีซั่นไปอีกหน่อย ก็ถ้าใจผู้กำกับอยากจะทำจริงๆ ก็คงจะไม่โดนวิจารณ์อะไรมากหรอกนะครับ กลับกันถ้าสามารถทำจำนวนตอนที่เกินกว่า 2 ซีซั่นปกติ หรือประมาณ 25-26 ตอนได้ และออกมาดี ตราตรึงใจ อาจจะยิ่งได้เสียงตอบรับที่ดีจากผู้ชมเพิ่มขึ้นไปอีกก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นกระผมชินคุง แห่ง SAMURAI CHANNEL ขอสันนิษฐานว่า เนื้อเรื่องภาคย่านเริงรมย์จะถูกทำเป็นอนิเมะแบบซีรีส์และยาวไปจนถึงเหตุการณ์หมู่บ้านช่างตีดาบ ด้วยความยาวราวๆ 30 ตอนครับผม แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น หรือก็คือเลือกทำซีซั่น 2 นี้เป็น 26 ตอนตามปกติ โดยไม่บีบเนื้อเรื่อง อนิเมะจะจบอย่างค้างคาที่ประมาณช่วงปลายภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเท่านั้น ก็มีความเป็นไปได้ที่เนื้อเรื่องต่อจากนั้น หรือตั้งแต่ประมาณช่วงที่เราได้เห็นมูอิจิโร่เริ่มโชว์เทพ จนจบศึกหมู่บ้านอย่างสมบูรณ์นั้น จะถูกนำมาทำเป็น The Movie เพราะถือว่ามีเรื่องที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญกับตัวละครเอก ที่คล้ายๆกับการเปลี่ยนแปลงหลังจากจบศึกรถไฟสู่นิรันดร์แต่หากเป็นตามนี้ ก็จะเท่ากับต้องผ่าเนื้อเรื่องกลางภาคหมู่บ้านตีดาบ ซีซั่น2นี้ก็จะกลายเป็นจบแบบค้างคาสุดๆ ตามที่กระผมได้บอกไปเพื่อรอ The Movie นะครับ ถึงแม้กระผมจะคิดว่าเรื่องราวของศึกหมู่บ้านช่างตีดาบ น่าจะจบในซีซั่น2 แล้วค่อยสร้างเนื้อเรื่องส่วนหลังจากนั้นเป็น The Movie แทน แต่เมื่อมองไปยังเรื่องราวถัดไป ที่เป็นการฝึกกับเสาหลักแค่ 9 ตอน แม้จำนวนตอนจะเทียบเคียงให้นำไปสร้างเป็น The Movie ได้ แต่เนื้อหาช่วงนั้นไม่ได้ Impact หรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวละครหลักสักเท่าไหร่นัก ก็เลยแอบคิดไม่ได้ว่า หรือ The Movie ภาคถัดไปมันจะเป็นครึ่งหลังของศึกหมู่บ้านช่างตีดาบจริงๆ อย่างที่กล่าวไปกันนะ เพราะไม่อย่างนั้นก็จะต้องยาวไปอีกหนึ่งซีซั่น นั่นก็คือภาคฝึกกับเสาหลัก และภาคศึกในปราสาทไร้ขอบเขต และศึกสุดท้ายช่วงต้น แล้วถึงจะมีภาค The Movie อีกทีจนจบเลย ซึ่งก็จะยาวนานมากจริงๆ ซึ่งตัวกระผมเองก็หวังว่าน่าจะเป็นไปตาม speed ของแอนิเมชันซีซั่นแรก ซึ่งจะทำให้มี The Movie ได้อีกอย่างน้อย 2 ภาค ซึ่งกระผมก็ค่อนข้างคาดหวังให้เป็นแบบนั้น เนื่องจาก The Movie ภาคแรกก็ได้รับคำชื่นชม และสามารถทำรายได้ได้สูงมากๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อสันนิษฐานของกระผม เพื่อนๆเห็นด้วย หรือคิดเห็นต่างตรงไหนกันบ้างครับ ไม่ว่าสุดท้ายแล้ว ฉบับอนิเมะจะออกมาตามที่คิดไว้เป๊ะๆ หรือผิดเพี้ยนไปบ้างมากน้อยแค่ไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่กระผมมั่นใจมากๆนั่นก็คือ ต่อจากนี้ไม่นานเกินรอ เราจะได้ดู KimetsuNoYaiba ให้หายคิดถึง และประทับใจอีกเป็นแน่ ในคลิปนี้ เราพามาวิเคราะห์เนื้อเรื่องที่น่าจะครอบคลุมในภาคต่อไปเท่านั้นจริงๆ แล้วยังมีเนื้อเรื่องภาคต่อจากนั้นไปให้เรานำมาพูดคุยกันอีกพอตัว เอาไว้หลังจากที่กระผมทำคลิปปานจนครบ หรือมีคนอยากให้สปอยต่อมากจริงๆ กระผมจะแวะมาทำให้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กระผมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ และนั่นก็เป็นคลิปที่กระผมทำเสร็จไปก่อนหน้าที่ข่าวนี้จะออกมา ซึ่งจากข่าวนั้นบอกเอาไว้ว่า เขาน่าจะเขียนบทใหม่ไม่เหมือนจาก original ในมังงะเซอร์ไพรส์ แต่ดูท่าทางแฟนชาวญี่ปุ่นจะอยากได้บทใหม่มากกว่า original นะครับ ในคอมเมนต์ก็มีการกล่าวหาด้วยว่า อสูรจันทราข้างขึ้นในภาคย่านเริงรมย์และภาคหมู่บ้านตีดาบนั้นเป็นขยะ ชาวเน็ตญี่ปุ่นนี่ก็โหดร้ายน่าดูเลยนะครับเนี่ย แต่ถึงอย่างไรก็คิดว่าน่าจะเชื่อใจบทได้ว่าน่าจะสนุกไม่ต่างจากเดิมแน่ๆ หรืออาจจะสนุกกว่าด้วยซ้ำ หรือบางทีเราอาจจะโดนข่าวนี้จุกเอาก็เป็นได้ จริงๆเขาอาจจะใช้บทเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็คงต้องรอกันอีกนานเลยล่ะครับเนี่ย เอาเป็นว่าเรารอคนจากโลกอนาคตมาคอมเมนต์กันดีกว่า ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะทำออกมายังไงกันนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปทำใจกันก่อน สวัสดีครับ